สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนดูกระเพาะปลา ตัวที่แพงที่สุดนะครับ ที่เรียกว่าพันธุ์กิมจี้นะครับ ผมมีโอกาสได้ซื้อมา1ตัวนะครับ ราคาสูงมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมี แล้วก็อยากขายติดต่อผมมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนดูคร่าวๆนะครับ กล้องซูมมาใกล้ๆครับ ดู ตรงนี้ครับ ซูมมาใกล้ครับ นี่ครับเขาจะมีเนื้อเป็นผังผืดอย่างนี้นะครับ แล้วก็หนวดจะมีหนวดนะครับ หนวดเขาจะร้อยอยู่ในเนื้อ นี่ครับ หนวดจะมีความเล็กเป็นธรรมชาตินะครับ ถ้าหนวดใหญ่ๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเก๊นะครับ แล้วก็หนวดเนี่ยต้องออกมาจากเนื้อ แบบนี้นะครับ ผมจะให้ดูเนื้อ เวลาเขาผ่านะครับ ทางนี้เขาจะผ่าไม่สุด เขาจะผ่าไม่สุดนะครับ ผิวตัวนะครับ กับผิวที่หัวเนี่ย จะคนละผิวกัน นะครับ จะมีชั้นไขมัน นะครับ ใครมีแบบนี้นะครับ ผมยินดีรับซื้อนะครับ ขอบคุณครับ